ครับ สวัสดี ยามมื้อเช้าๆเนาะมื้อนี้ ตี 4ครับ บรรยากาศฝน โอ้ย เสียงก็บ่มี บรรยากาศฝนริน ฝนปล่อยๆลงมาแล้วครับ บรรยากาศเย็นสบาย มาแต่เช้ามื้อนี้เอานมมานำ ว่าสิมาตี 3 นัดกับแม่เพิ่นไว้ ย้านมันเช้าโพดก็เลยมาตี 4ครับ สรุปก็ได้มาผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ นัดกับไผก็ได้ เบิ่งครับ 10 กว่าคันครับ เพิ่นสิมาประมาณตี 3 เอาไปลุ้นกันข้างบนก่อนครับ มาเอาเห็ดตะไคร้ เดินเก่าครับ เหลือแต่กี่มันครับ เพิ่นเอาเบิดก่อน ตี 4ก็ยังมาบ่ทันครับ เหลือแต่กี่ไว้ให้ ส่ำนี้มันใหญ่ มันบาน มันใหญ่แล้วเด้นี่ มันบ่ใหญ่ไปกว่านี้เด้นี่ เห็ดตะไคร้ โอ้ย ย่างอยู่เป็นชั่วโมง ไปได้บ่ได้เทียพี่น้อง มันมืดลงทิศลงส่วนบัดเนี่ย จักอยู่ทางใดเนี่ย ถ่ายมันแจ้งพุ้นละ ก็สิฮู้หม่องไปบัดเนี่ย หลงป่า เพราะว่ามันหลงเปื่อยหลงสนนะ มันบ่แจ้งเทื่อ เก็บมุมๆเช้าๆไปก่อนพี่น้อง โอ้ ว่าจะไปเอาหมู่เก่าเนี่ยวะ ย่างเข้าป่าฮกแล้วหลงสนซ้ำมันมืด คันมันแจ้งแล้วมันสิพอสิฮู้จักเปื่อยหยังอยู่ เห็ดมันก็เฒ่าเบิดแล้วล่ะ เลือกได้ยากอยู่มื้อนี้ เห็ดเริ่มเฒ่าแล้ว เก็บออกซะ เฒ่าโพด นี่ดอกหนึ่ง ไปได้มีแต่เห็ดเฒ่าทั้งนี้ บ่พอจูมมันเลย ป่าก็เป็นแปนอยู่ แต่จำบ่ได้ว่าอยู่หม่องใด มีเสียงไฟอยู่หมู่บ้านอยู่ข้างล่าง จำบ่ได้คือเก่า หลงสนแล้วครับ หาไปแจ้งอย่างเดียวแล้วมัน หาเคลียร์ไปนำหมู่นี้แล้วก่อน โอ้ย มาแต่เช้าอย่างดี ลมแฮงมันได้บางมื้อนี่ วนมาหม่องเก่าอีกแล้ว นี่จุ่มหนึ่ง แบบนี้แหละที่ต้องการ นี่ ดอกงามๆนี่สิ สอง สาม สี่ ห้า ย่างที่คือพี่น้อง อู้ ว้าวว้าวว้าว เก็บชิวๆ รอมันแจ้ง เก็บไปตามหลงนี่แหละ หลงก็เก็บไปตามหลงครับ ให้มันเซาเร็วๆเด้ สิได้เฉลยกับของว่ามันอยู่หม่องใดกันแน่ มันคือหลงหมดเก็บแค่ สิได้อ๋อทันทีเลย แค่เล่นเชียงหัวฆ่าเวลา เจ้าของ ดอกก็เริ่มโรยราลงแน่แล้ว แต่ก็ยังแข็งอยู่ ลมแฮงปานทะเลพี่น้องมื้อนี้ ฝนสิตก ยังบ่ฮู้ทางอยู่พี่น้อง สิลองย่างไปตามเสียงคนเว้ากันลองเบิ่ง ป่าเป็นแปนครับ แต่จำทิศบ่ได้ อัปเดตครับ เริ่มสิเช้าแล้วล่ะ ได้ก้นกะต่าแล้ว จักอยู่ไส แต่ก็พอได้เก็บอยู่ เปื่อยนี่ เรื่อยๆครับ พอมีคนมา มันได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เงียบดี เห็ดเริ่มเปื่อย เห็ดปวกครับ ปวกเหลือสามดอก งัดจั่งใดน้อบัดนี้ โอ้ย ไม้หัก เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ผมมาข้างหลัง แก้วอยู่ ตั้งงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เต็งๆ เต็งๆ บ่ฟ้าวไปทางอื่นเลยครับมื้อนี้ เบิ่ง มาลุ้นกันอีหยังอยู่ใต้นี่ พี่น้องเห็นอีก สอง งามๆ ได้อีกสามดอกพี่น้อง กลับแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้บ่ปานใดเนาะ คนก็บ่หลายครับ พาหลงป่าครับ บรรยากาศครับ ก่อนลง เอาลงภู อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วมากินข้าวนำกันพี่น้อง กับข้าวเฮียนงานครับ บ่ต้องห่วงครับ กับข้าวเฮียนงานแซ่บทุกงานครับ เอา คุยลาบหมูคำใหญ่ๆ บ่มีบักพริก เอาพริกป่นมาโหยอีก ลาบจุ เห็ด มีแต่ดอกเฒ่าๆ มุนๆ พี่น้อง เกือกไปส่วนหนึ่งละ เอา ก็นั่งเบิ่งกันมาแค่นี้ สดต้มจืด ลาบสุกคือหอมครับ เอาพริกมาห้อยใส่กันหรอก ข้าวเจ้าพี่น้อง แบบนี้มันก็ต้องสะใจเนี่ย มาเฮา ปั้นข้าวคำใหญ่ๆคุยนำกันบัดนี้แมงวันก็หลาย แมงวันมาตอมบักม่วง หอมบักพริก จวดอีหลี จวดแต่เช้า เข้าท่าเลย มาตะปูมใหญ่ๆพี่น้องกินข้าวสวย แซ่บ ลาบสุกแซ่บแซ่บ เพิ่นกว่าใส่ใบมะกรูดนำ มันหอม ขอน้ำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้ติดตามกันต่อคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เด้อขอบคุณครับ